ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Family นะครับ สำหรับช่องนี้นะครับมีแต่คำว่า ครอบครัวนะครับครอบครัว ที่ ครอบครัวนักสะสมเหรียญแล้วกันนะครับ ใครมีเหรียญนะครับที่มี ลักษณะนะครับหรือว่า เอาดูว่าแค่เป็นปีพศนะครับเป็นปีพศพศนี้นะครับ เปิดเรียนวันแรกนะครับเพื่อนๆที่ ส่งลูกหลานนะครับไปโรงเรียนนะครับ นำเหรียญให้ลูกให้หลานนะครับก็ พลิกดูแล้วกันนะครับว่าเป็นเหรียญปีพศนี้หรือเปล่านะครับซึ่งมีราคาสูงถึงหลัก หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดหนึ่งบาทองค์พ่อรอเก้านะครับ ทางช่องนะครับคนส่องเหรียญนะครับมี เหรียญมาให้เพื่อนๆได้ส่องนะครับกันนะว่า เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับเราไปติดตามรับชมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับเหรียญแบบนี้นะครับมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า เหรียญองค์พ่อรอเก้าเรานะครับชนิดหนึ่งบาทนะครับปีพศไหนนะครับนะครับเอาให้ เพื่อนๆมีเยอะนะครับถ้ามีเยอะลอง ค้นหาดูนะครับว่าเหรียญปีพศนี้มีหรือเปล่านะครับ ครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ จำนวนการผลิตนะครับไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาเป็นว่าดูแค่นะครับ ดูแค่ ปีพศพอนะครับปี ปีพศนะครับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้านะครับชัดเจนนะครับ นี่เป็นเหรียญ ช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้น นะครับช่อฟ้าสั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับมีช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาว เดี๋ยวดู เหรียญนี้แล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จะเป็น ช่อฟ้ายาวเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงทรหารเห็นไหมครับตรงทรหาร นี่คือช่อฟ้ายาวนะครับแต่ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ราคานะครับสูงถึงห้าร้อยบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญช่อฟ้าสั้นนะครับถ้าช่อฟ้ายาวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เหรียญราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆ ก่อนใช้นะครับดูก่อนนะครับว่า อยู่ที่ท่านหรือเปล่านะครับนะครับ ดีไม่ดีอยู่ที่ท่านแล้วนะครับเผลอไปใช้ทิ้งเงินหลักพันหลักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทไปนะครับ และก็ อีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับนำมาให้ทางช่องนะครับประเมินราคาได้เลยนะครับเหรียญนี้ก็ราคาสูงถึงหลัก หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ นะครับ สังเกตดูดีนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับคือพระเศียรตรงนั่นเองนะครับพระเศียรตรงเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะพลิกดูนะครับ พลิกอยู่สองข้างนะครับปึ๊บนะครับถ้าพระเศียรอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ รับไปเลยสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือพระเศียรตรงนะครับรับเฉพาะพระเศียรตรงนะครับพระเศียรเอียงพระเศียรขวางไม่รับนะครับทางช่องรับเฉพาะพระเศียรตรงอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับเดี๋ยวทางช่องนะครับจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ให้ท่านนะครับเพื่อจะนำเหรียญมาให้ทางช่องนะครับคนส่งเหรียญได้ ประเมินราคาให้ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีให้เพื่อนๆได้ตามหาสองเหรียญนี้นะก็คือเหรียญ ปกติก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวนะครับก็เป็นเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับแค่เป็นแค่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้นนะครับและอีกเหรียญนึงคือเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับต้องเป็นปีห้าหกเท่านั้นนะครับที่ทางช่องจะรับซื้อนะครับ รับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับเอาเป็นว่าทางช่องไม่ใช่ร้านรับซื้อโดยตรงนะครับแต่ว่าจะรับซื้อเพื่อเก็บสะสมนะครับเลยมีข้อมูลและก็มีรายละเอียดมาฝาก พี่เพื่อนๆลุงป้าน้าอาครับที่กำลัง เก็บสะสมเหรียญหรือว่า กำลังจะเอาเหรียญให้ลูกไปโรงเรียนวันแรกนะครับก็ลอง สังเกตดูนะครับว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องก็ขอจบการ รีวิวนะครับรีวิวการรับซื้อนะครับเหรียญ องค์พ่อรอเก้านะครับสองแบบนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับรีบหากันนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามา ทาง ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวทางช่องนะครับจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ท่านนะครับติดต่อเข้ามานะครับเป็นช่องทางติดต่อที่สามารถที่จะนำรูปเข้ามานะครับให้ทางช่องประเมินราคาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบการ รีวิวเปิดรับซื้อเพื่อเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ